เมื่อ youtuber สายเนิร์ดเกมอยากจัดอีเวนต์จะเป็นยังไง EP 2 หลังจากได้คอนเซปต์งานเล่นบ้านเพื่อนมานะครับ เราอยากให้งานนี้เป็น safe space สำหรับคนรักเกม ทีนี้ก็ถึงเวลารับสมัครครับ ตอนแรกกะว่าจะรับแค่สัก 30 คน ปรากฏว่ามันเต็มตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยเว้ย แถมมีคนมาขอจอยเพิ่มด้วย รวมถึงยังมีเพื่อนๆ youtuber ท่านอื่นก็มาขอร่วมงานด้วย บางคนมางานไม่ได้ เขาก็ขอสปอนเซอร์เอาเกมมาให้เราแจกในงาน นี่งานอีเวนต์เกมหรือว่างานกฐินสามัคคีวะเนี่ย จนมาถึงวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา งานของเราก็เกิดขึ้นจริงครับ บอกตามตรงนะครับว่าผมดีใจมากๆที่ได้เห็นภาพนี้ คือทุกคนเนี่ยเป็นกันเองแล้วก็ดูมีความสุขกับงานมาก บางคนก็มีเตรียมของมาแจกให้เพื่อนๆในงานด้วยซาบซึ้งจริง ๆ ที่เรามีคนอยากมาร่วมสนุก แล้วก็คอย support กันเยอะขนาดนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แต่ถ้างานมันเริ่มไปแล้วเนี่ย ผมจะเอามาเล่าทำไมวะ ก็นี่ไงเล่า หลังจบงานครั้งก่อนเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุดเว้ย แล้วเราก็อยากจะเห็นภาพ community เกมแบบนี้อีก เพราะงั้นเจอกันได้เล่นบ้านเพื่อน 2 วันที่ 30 สิงหาคมนี้ที่เกม Dev Hub รับสมัครนะครับ วันที่ 2 สิงหาคมเป็นต้นไป กิจกรรมจัดเต็มแน่นกว่าเดิม เพิ่มเติมแถม After Party ให้ด้วยอะใครอยากมาเมาส์มอยแถมลุ้นเกมฟรีนะครับ มาเจอกันงานเล่นบ้านเพื่อน 2 ถือว่านัดกันแล้วนะครับ มาเถอะนะอยากเจอ